จ้าเอ๋มาพบกันหน้าสดเลย ตอนนี้ขิงก็ลงสกินแคร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาแต่งหน้ากัน เราจะเริ่มกันด้วยเจ้านี่เลย เขาชื่อว่า ซี ซี Cushion zilviara นะคะ นี่เราให้ดู ข้างในก็จะมีพัฟอย่างนี้ อ่า ใช้ไปแล้วนะ ใช้ดีมาก จนอยากมาแนะนำแล้วก็เปิดมาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อืม อันนี้เป็นสี natural beige ก็คือเขาไม่ลอยนะ โดนแฟลชเขาก็จะไม่ลอย เดี๋ยวจะมาทาครึ่งหน้าให้ดู เป็นซีซีที่ปกปิดดีนะคะ เห็นไหม แล้วก็เงาวาวมาก ใครที่แบบมาแนวเกาหลีอะไรเงี้ย แนะนำมาก กลิ่นหอมนะคะ ไม่มีกลิ่นแบบ กลิ่นพลาสติกหรือว่ากลิ่นแบบ กลิ่นเครื่องสำอางอย่างนั้นนะไม่ไม่มีกลิ่นอย่างนั้นเลยนะคะ กลิ่นหอมมากแล้วก็ ชุ่มชื่น เพราะพวกคุชชั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความชุ่มชื่นอยู่แล้วนะคะ แต่บางตัวสังเกตได้ว่ามันจะไม่ปกปิดแทบจะไม่ปกปิดเลย ตัวนี้คือ ปกปิด นะ นี่ครึ่งหน้า ครึ่งนี้ที่ไม่ทาเห็นความแตกต่างนะ เรามาทาก็ครบข้างหน้ากัน นี่ก็เป็นเหมือนแบบ ให้ฉันผิวดีมาแต่เกิดอะไรเงี้ย แล้วเขามีกระจกมาให้ในตัวด้วยนะ ดีมาก มาดูขั้นตอนต่อไปกัน ทีนี้ลุคเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย เจ้า zilviara เขาปกปิดดีมากจริงๆ เดี๋ยวให้ดูรอยสิวที่มัน มันเคยอยู่ก่อนหน้านี้มันหายไปแล้วนะคะ แล้วมันก็ glow มาก ผิวหน้า glow ฉ่ำวาวมาก แต่ว่า มันไม่มันนะ ขิงเป็นคนแต่งตาไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าจะเน้นเป็นมาสคาร่ากับปากแทนนะคะ นี่เลย zilviara ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ก็ดูเอาเองแล้วกันว่าดีหรือไม่ดี รอยสิวแบบหายไปหมดเลยนะคะ นี่ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เพิ่มเลย มีแค่เจ้า zilviara ตัวเดียวนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอ keep look แค่นี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะ zilviara